นครเยรูซาเล็ม ชื่อแปลว่าสันติสุข แต่พี่น้องครับ 3,000 ปีมีการรบพุ่งกันมากที่สุดในนครโบราณนครหนึ่งถึงปัจจุบันนี้ด้วยกัน วันนี้ครับเราจะมารีวิวเยรูซาเล็มด้วยกันครับ
CGNTV.
พบกับผมกนก ลีฬหเกรียงไกรในรีวิวไบเบิลไปชมกันครับ ต้นกำเนิดของเยรูซาเล็มครับมีการบันทึกเอาไว้ในพระวจนะพระเจ้าในพระคัมภีร์ในปฐมกาลครับในปฐมกาลบทที่ 14 ข้อ 18 มีการบอกถึงอับราฮัมมาถวายเครื่องบูชาให้กับกษัตริย์เมืองซาเล็ม ชื่อว่ามัลคิเซเดกเป็นต้นกำเนิดของเมืองเยรูซาเล็มที่เราพบในปัจจุบันนะฮะมีหลักฐานนอกพระคัมภีร์ด้วยนะครับที่พูดถึงชื่อเมืองนี้ครับก็คือหลักฐานในศิลาอามานาของทางอียิปต์นะครับก็เป็นศิลาที่มีอายุถึงประมาณ 1,300 ปีก่อนคริสตกาลเลยก็ได้อธิบายว่าเป็นชื่อเมืองลูซาลิมัมเป็นชื่อเมืองหนึ่งของอียิปต์ปรากฏว่าในเวลาต่อมาเมืองนี้ถูกครอบครองโดยคนอาโมไรต์และคนเยบูสก็บันทึกเอาไว้ด้วยว่าเป็นชื่อเมืองคล้ายๆกันนะก็คือเป็นชื่อว่าอูรูซาลิมนะครับทั้งหมดเนี่ยแปลว่าสันติสุขสันติภาพและสงบสุขส่วนเยรูซาเล็มนะครับในพระคัมภีร์โยชูวาบทที่ 10 ข้อ 5 อธิบายบอกว่ากษัตริย์คนอาโมไรต์ทั้ง 5 พระองค์คือกษัตริย์แห่งเยรูซาเล็มกษัตริย์แห่งเฮโบรนกษัตริย์แห่งยามุตกษัตริย์แห่งลาคิชและกษัตริย์แห่งเอกโลนก็รวบรวมพลังมารบกับกองทัพทั้งหลายที่ตั้งค่ายต่อสู้ที่เมืองกิเบโอนฉะนั้นมีการพูดถึงเยรูซาเล็มว่าเป็นเมืองที่อยู่ในคานาอันแล้วก็เป็นเมืองที่พระเจ้าก็ให้อิสราเอลบุกเข้าไปผ่านทางโยชูวายึดคานาอันแล้วก็ยึดเมืองชื่อว่าเยรูซาเล็มด้วยนะครับ ใน2 ซามูเอลบทที่5ข้อ6ก็อธิบายต่อนะครับตอนสมัยดาวิดมีการไปยึดไว้แล้วก็เขียนว่าพระราชาและคนของพระองค์ไปเยรูซาเล็มต่อสู้กับคนเยบูสชาวแผ่นดินนั้นกล่าวกับดาวิดว่าเจ้าเข้ามาที่นี่ไม่ได้เพราะคนตาบอดและคนง่อยจะป้องกันไว้ได้ด้วยคิดว่าดาวิดเข้ามาที่นี่ไม่ได้ นี่เป็นเยรูซาเล็มในอดีตที่มีประวัติยาวนานถึง 3,000 ปีฉะนั้นมีการเปลี่ยนชื่อมีการคุยเรื่องชื่อหลายๆอย่างและมีสิ่งที่เกิดขึ้นมากมายในเมืองนั้นแต่ทั้งหมดนั้นเป็นความวุ่นวายซึ่งต่างกับชื่อเมืองที่ชื่อว่าความสงบสุขสันติภาพนะครับ เรื่องราวแบบนี้ก็ยังคงอยู่นะครับสมัยโยชูวาพี่น้องคงทราบดีในพระคัมภีร์ได้เขียนไว้ว่ามีการถูกเสียให้กับชาวอียิปต์ชาวกรีกแล้วก็ไปถึงขนาดโรมันด้วยซ้ำนั้นเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่โกลาหลอยู่ตลอดช่วงประวัติศาสตร์ของโลกนี้ด้วยกันจนกระทั่งถึงยุคพระเยซูครับพระเยซูเองก็ปรากฏตัวที่เยรูซาเล็มด้วยเช่นกันพระองค์ทรงเสด็จเข้ามาในเยรูซาเล็มในลักษณะของการขี่ลาเข้ามาขี่ลานี่เป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์ในช่วงเวลาแห่งสันติภาพนะครับเข้ามาในกรุงเยรูซาเล็มอย่างชัยชนะช่วงอีสเตอร์ก็จะมีการฉลองกันบางคนใช้ชื่อว่าเป็นการฉลอง Palm Sunday หรือว่าวันอาทิตย์ที่ใช้ใบปาล์มโบกไปโบกมาเป็นการฉลองพระเยซูเสด็จเข้ามาในกรุงเยรูซาเล็มและที่นี่เองครับมีความวุ่นวายหลายอย่างพระเยซูทรงสอนคนมากมายพระองค์ทรงคว่ำโต๊ะที่อยู่ของคนแลกเงินที่อยู่ที่พระวิหารที่เยรูซาเล็ม และที่นี่ก็มีเป็นที่แห่งการต่อต้านพระเยซูอย่างรุนแรงต่อต้านความจริงเรื่องของพระเจ้าที่บอกว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าและสุดท้ายพระเยซูทรงถูกตรึงบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเราก็ที่เยรูซาเล็มตรงนี้แหละครับ ในพระธรรมลูกาบทที่ 19 ข้อ 41 ข้อ 44 เนี่ยได้อธิบายไว้ว่าพระเยซูทรงหลั่งน้ำตาให้กับเยรูซาเล็มพระองค์ทรงมองดูแกะของพระองค์และพระองค์ก็พูดว่าแกะของพระองค์จะต้องถูกตีและถูกกระจัดกระจายไป พี่น้องครับปี 70 เนี่ยสิ่งที่ก็เกิดขึ้นจริงๆครับก็คือว่า กองทหารของโรมันเนี่ยได้มาโจมตีเยรูซาเล็มและเยรูซาเล็มก็แตกกระจายไปจนกระทั่งเยรูซาเล็มหายไปนะครับก็ถูกตีและตีแตกไปผ่านมา300ปีครับกษัตริย์จักรพรรดิคอนสแตนตินได้มีโอกาสมารู้จักกับพระเจ้าและจากนั้นมาก็เริ่มต้นมีการรื้อฟื้นเรื่องราวต่างๆที่เป็นจุดเริ่มต้นของความเชื่อของพระเจ้า มีการรื้อฟื้นแล้วก็ไปค้นหาจุดที่พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขนจุดที่พระเยซูถูกฝังและจุดที่พระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนม์ก็เลยมีการสร้างวิหารเล็กๆครอบตามจุดต่างๆแล้วก็ปีพันกว่าครับก็มีการสร้างวิหารใหญ่ครอบทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะฮะชื่อว่าวิหาร The Holy Sepulchre หรือว่าโบสถ์พระคูหาศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งนี้ยังคงอยู่ในปัจจุบันนี้พี่น้องถ้าพี่น้องมีโอกาสไปเที่ยวอิสราเอลมีโอกาสแวะไปที่นี่เลยครับเป็นศูนย์กลางความเชื่อเป็นโบสถ์ที่สำคัญที่สุดของความเชื่อของคริสเตียนก็ว่าได้ครับ พระเจ้าทรงรักเราครับพระองค์ทรงเลือกสักจุดหนึ่งที่พระองค์จะสำแดงพระองค์แก่เราทั้งหลายแล้วก็พระองค์ทรงเลือกที่อิสราเอลโดยเฉพาะเมืองเยรูซาเล็มครับที่เป็นเมืองที่พระเยซูนั้นทรงโปรดถูกตรึงบนไม้กางเขนและพระองค์ทรงตายและวันที่3ทรงฟื้นด้วยความตายและพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์เยรูซาเล็มจึงเป็นเมืองสำคัญครับอยากให้เราอ่านพระคัมภีร์แล้วก็เข้าใจอย่างง่ายดายว่านี่เป็นเมืองที่พระเจ้าสำแดงพระองค์เองเพื่อเราทั้งหลายจะรู้จักกับพระองค์ครับ ครับและนี่คือรีวิวกรุงเยรูซาเล็มครับพี่น้องถ้ามีคำถามอะไรพี่น้องสามารถเขียนคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด subscribe CGNTV Thailand นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้ด้วยนะครับพบกับผมครับใน EP ต่อไปครับกนก ลีฬหเกรียงไกรในรีวิวไบเบิลครับ